สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็วันที่ 6 เดือน 11 นะครับผมเมื่อวานให้คู่อาร์เซนอลไปนะ ก็ยิงไป 4-1 นะครับผมให้สูงไปก็กินเต็มเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์บอลวันนี้กันนะครับ เป็นคู่ เซาแธมป์ตันนะครับผมเจอกันนิวคาสเซิลนะครับผมเวลาตี 3นะ โอเคครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสถิติทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับ มาดูฝั่งเซาแธมป์ตันว่าทำได้กี่ประตูนะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับผมเซาแธมป์ตันทำได้ 12 ประตู ฝั่งนิวคาสเซิลนะครับผม 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ประตูนะครับผม 12 ประตูเท่ากันเลยนะครับ ต่อไปมาวัดกันที่อันดับกับคะแนนนะ เซาแธมป์ตันนี่อันดับ 5 คะแนน 13 อันดับ 5 คะแนน 13 นะครับ ส่วนนิวคาสเซิลอันดับ 11 คะแนนก็ 11 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาต่อรองกันคู่นี้นะ คู่นี้ก็ ต่อเซาแธมป์ตันต่อปอนะครับผม แล้วก็สูง 2.5 นะ ต่อปอ แล้วก็สูง 2.5 โอเคครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์คู่นี้กันนะว่าสูตรจะให้อะไรนะ ออกมาแล้วครับก็จะมีโอกาสสูงนะครับผม 73% นะ สูตรก็แนะนำให้เล่นสูงแรกแล้วก็สูงเต็มไปเลยนะครับผม โอกาสสูงแรกสูงเต็มเลย ส่วนโอกาสชนะนะครับผมจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านนะ มีโอกาสชนะอยู่ 45% นะครับผม ส่วนทีมเยือนแค่ 39 นะ คู่นี้ก็วิเคราะห์กันแล้วก็เล่นสูงครับ สูงเต็มสูงแรก ก็ได้ครับ แล้วก็ เล่นทางเจ้าบ้านดีกว่าครับ มีโอกาสชนะมากกว่านะ คู่นี้ก็ฝากกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม